ต้นเอียงอ่ะ
ชักว่าว
โอ้ย เจ้าบอกแล้วจะเบิ่งนักโปหลาย
ว้ายคนละว่าวหมายถึงว่าวแม่นี่ว่าวนี่ ว่าวตัวนี้โอ้ย ชักว่าวชักว่าวไม่รู้จักภาษาไทยเหรอชักว่าว
เออยังไง
นี่ กำลังจะชักว่าวไม่ใช่ว่าวอย่างนั้นโอ้ย
คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆชอบก็กดไม่ชอบก็กดยังไงก็ดูให้จบเพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวเนาะสวัสดีพี่น้องชาวไทยมื้อนี้มามีก็เสียบต้นบ่ได้บ่ได้พามากิน มาเลาะมื้อนี้สิพามาซักเว้า หรือว่าเล่นเว้าบ้านเฮาเขาเอิ้นเล่น
ต้นจะว่าดังสันซะ
มันเป็นหยัง
นั่นมาลืม
<laughs> คนไทยเขาเรียกว่าซักว่าวแต่บ้านเฮาเรียกว่าเล่นว่าวมื้อนี้สิพามาเล่นว่าวกับหลานพี่น้องครับเหมือนเดิมกับเปเล่ มื้อนี้โอ้ แต่เห็นว่าวไหมลมก็แห้งพี่น้องป๊อดบรรยากาศเป็นจะซักว่าวแห้งเฮ้ยเล่นว่าวแห้ง โอ้เบิ่งๆนี่แต่ว่าว ไปลูก
โอ้ว้าวเอาอยู่
นี่ ลมแห้งบรรยากาศน่าเล่นพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศอย่าไปเบิ่งแนวกินหลาย ขอจะมือก่อนไปเอาเสื้อมาละไปเอาเสื้อมา
เรื่อง
เออเฮ้ยมึงจะมาผูกกล้วยวะเอาตัวอื่นมาตัวนี้มันใหญ่โพดได้ไหม เออนี่ซ้ำนี่พี่น้องนะ พร้อมรับลุยเลย บ่าวพี่น้องนี่ ป๊าดพี่ หางกับบ่ข่อยยาวปานใดดอกพี่น้อง ประมาณกิโลหนึงพูนบุญเห็นบ่เห็นต้นพร้าวบ่พี่น้อง เห็นบ่พูนและยาวบ้านนั่นแหละ นี่วิธีคนบ้านเฮาพี่น้องอีสาน นี่เห็นว่าวาวนี่ ประมาณนี้พี่น้องนี่ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องก็มีลม งมปลาคอแล้วก็ลุยแลนวาวต่อพี่น้อง บรรยากาศดีเป็นตาสักวาวแห้งเอ้ยบ่แม่นเป็นตาเล่นว่าวแห้ง ไปเลยอ่ะ เอ้ย
เออเยี่ยมเลยแจ็คเลย
ยังไม่รู้ เนี่ยนะใช่ทำข้างกันเนี่ยนะ เดินได้
เดี๋ยวเรียนนี่เดี๋ยวเรียนนี่
ยังไป เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนเล่นไปดูยัง เดี๋ยวนะ พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ออกไปนิวเคลียร์แล้ว มันเป็นแต่ที่มีพลังในนี่ ยานอวกาศตัวนี้ก็มีได้ป่ะเฮา หนึ่ง สองสาม ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม เฮ้ย นี่ โอ้ โอ้ย โอ้พี่น้องเนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวเย็นไปก่อน ไหน โอ้ เอาเปลี่ยนมาจับไปก่อน นี่ ไปเลยเองไปเลยเองไปเลยไปเองโอ้มันนี่สักบอกตัวหน่อยเว้ย โอ้ พวนพวน ปอด บ้านเขาก็มียานอากาศบ้านเขาก็มีกันเด้อนี่ โอ้ เปเล่จัดให้พี่น้อง อู้ว้าว เอ้ยสูงแห้ง โอ้ยปุ่นพี่น้อง สูงแห้ง เสียไว้จัก2-3 มื้อพี่น้องท่านบ่หายเด้สิปล่อยไว้เบิ่งมันสิอยู่ฮอดจักมื้อวันนี้ มื้อจะสิมาเบิ่งอีก สิปล่อยไว้สิแหละ อ๋อ สุดยอดสุดยอด เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องฝากว่ามื้อนี้พอละมื้อนี้เราทำนี้พออย่ามันเมื่อย เดี๋ยวไว้จัก2-3คืนจังค่อยว่ากันค่อยมาเบิ่ง สิเอาไว้เบิ่งว่ามันสิอยู่จักคืนไหม ถ้าลูก หลานมาเล่นว่าว เนาะพี่น้องจะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เรามากมายแค่นี้แหละพี่น้องมา สวัสดีครับ